สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบา ให้ชื่อว่าเมื่อแจ้ปราจีนต่อยสวนพรรคก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณจิตรกรบอกว่า นายวุฒิพงษ์ทองเหลาซึ่งเป็นสสปราจีนบุรีที่ถูกพรรคก้าวไกล ขับออกจากพรรคเนี่ยเคยแถลงข่าวเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณสู่สังคมนะครับ บอกว่าประการที่1ครับ กระบวนการสอบของก้าวไกลเนี่ย มีความไม่ใส่ใจหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับตน อย่างเช่นกรรมการบางคนมาฟังข้อมูลของตนตอน5นาทีสุดท้าย จนมีคำถามเรื่องของความยุติธรรม รวมถึงกรรมการวินัยทำไมถึงมีแต่สสแต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆที่ไม่ใช่การเมืองเนี่ยมาร่วมในการวินิจฉัยด้วย ประการที่2ครับ ในพรรคเนี่ยมีการเมืองอยู่ภายใน เริ่มต้นจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งตลอดเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย เพจที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลปราจีนบุรีไม่มีรูปของตนเลยแม้กระทั่งวันที่ชนะการเลือกตั้งก็ไม่มีการแสดงความยินดีใดๆทั้งสิ้น ประการที่3ครับ คนของพรรคก้าวไกลในจังหวัดปราจีนบุรีเคยไปให้สัมภาษณ์กับเพจซึ่งเป็นเพจของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เป็นคนพาคู่กรณีของตนเนี่ยไปร้องเรียนตามที่ต่างๆรวมไปถึงที่พรรคก้าวไกลด้วย ประการที่4ครับ คนคนนั้นเป็นผู้ช่วยสส และมีบางคนออกมาให้สัมภาษณ์ชี้นำกระบวนการสอบก่อนที่ผลการสอบจะออกมาถึง2ครั้งด้วยกัน ประการที่5ครับ มีเรื่องการหาผลประโยชน์ในท้องที่ที่ตนเนี่ยไปขัดขวางจึงน่าจะเป็นที่มาของการเล่นงานตนในครั้งนี้ และต่อมาเนี่ยนะครับวุฒิพงศ์คนเดียวกันนี้แหละครับก็ออกมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งโดยระบุว่าอย่างนี้ครับข้อ1มีความไม่ชอบมาพากลในการขับตัวเองเนี่ยออกจากพรรคก้าวไกล โดยมีการนำเอาภาพหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่ามีความพยายามทำให้ตนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ หลังจากไปเจอและก็สืบทราบว่าผู้ช่วยสสคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ช่วยสสกรรมการบริหารพรรคเกี่ยวพันกับการเอื้อการรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะ ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีรับผลประโยชน์จำนวนหลายล้านบาทด้วยกัน พร้อมกับโชว์แชทไลน์หลักฐานและก็คลิปเสียงการซื้อขายที่ดินแปลงดังกล่าวโดยตนเนี่ยได้เคยนำหลักฐานส่วนนี้ยื่นให้กับพรรคก้าวไกล ให้มีการตรวจสอบการทุจริตแต่กลับถูกเพิกเฉย เนื่องจากมีกรรมการบริหารพรรคท่านหนึ่งเข้ามาชงเรื่องเองทำเองตรวจสอบเองแล้วก็สรุปเองว่าไม่มีความผิดตนจึงมั่นใจว่าการถูกขับออกของตนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ข้อที่2ครับ แจ้ เปิดเผยความเชื่อมโยงระหว่างผู้เสียหายที่ร้องสอบพฤติกรรมของตน กับผู้ช่วยสสว่าสนิทสนมกันและผู้ช่วยสสคนนี้ก็เป็นคนพาผู้เสียหายคนดังกล่าวเนี่ยเข้ามาร้องเรียนตนถึงพรรครวมถึงเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อที่อยู่ตรงข้ามกับพรรคก้าวไกล โดยอ้างว่าเป็นชาวบ้านเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศก่อนที่จะนำไปสู่การขับตนออกจากพรรคโดยใช้เวลาเพียงแค่22วันเท่านั้น ก็เลยไม่แน่ใจว่าไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพรรคคนไหนหรือเปล่า เพราะกรรมการบริหารพรรคท่านนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องการตรวจสอบเรื่องการคุกคามทางเพศของตนด้วยเช่นเดียวกัน ประการที่3ครับ จิตรกรบอกว่าแจ้เนี่ยบอกว่าอย่าปฏิเสธว่าไม่เคยคุยกันเลย อะไรที่เก็บซุกเอาไว้ก็เอาออกมาคุยกันเยอะๆปัญหาจะได้ไม่เกิด แจ้เนี่ยยืนยันบอกว่าเรื่องทุจริตที่เอาออกมาแถลงกับสื่อในครั้งนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานทุกอย่าง ขาดเพียงแค่สลิปในการโอนเงินเท่านั้นเองแต่ขอไม่ลงรายละเอียดและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้ช่วยสสเพราะอยากให้เห็นกระบวนการของพรรคก้าวไกลมากกว่านี้ ข้อ4ครับ เมื่อถามว่าผู้ช่วยสสได้มีการฟ้องหมิ่นประมาทตนเองความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง วุฒิพงษ์หรือแจ้เนี่ยบอกว่าผมไม่สนใจเรื่องนี้หรอกครับเพราะว่าเขาไปแจ้งความไว้ตามสถานีตำรวจและข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้เป็นจริง ข้อ5ครับเรื่องนี้เนี่ยร้อนถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ชัยธวัฒน์ต้องออกมาชี้แจงหลายประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่1กรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้รับทราบข้อมูลที่นายวุฒิพงศ์ถูกร้องเรียนในช่วงระหว่างที่กำลังแก้ข้อกล่าวหา กรณีการคุกคามทางเพศซึ่งนายวุฒิพงศ์พยายามจะนำประเด็นนี้ออกมาโต้แย้งและนำข้อมูลมาให้ว่าการร้องเรียนมีแรงจูงใจจากผลประโยชน์ในทางการเมือง ซึ่งทางพรรคเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับและต้องมีการพิจารณาแยกออกจากกันเนื่องจากข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกล่าวหาคุกคามทางเพศต่อให้การเรียกรับผลประโยชน์เป็นเรื่องจริงก็ไม่เกี่ยวกันไม่มีผลต่อการพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศ ต่อมาครับ ตนและผู้บริหารพรรคเนี่ยได้แจ้งกับกรรมการวินัยไปเมื่อหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ว่าเมื่อพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาในข้อกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของพรรคเรียกรับผลประโยชน์จากบ่อขยะต่อไปเลยนะครับ พรรค ได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้แต่เนื่องจากผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยบวชอยู่จึงต้องรอให้สึกออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการสอบข้อเท็จจริง ประเด็นต่อมาครับ ขอยืนยันว่า การที่ผู้ถูกกล่าวหาว่าทุจริต เป็นผู้ช่วยใกล้ชิดกับกรรมการบริหารพรรคไม่ได้ส่งผลต่อการพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่านางสาวเบญจาแสงจันทร์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อและเป็นกรรมการบริหารพรรค ที่อาจจะเป็นคนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ย ไม่ได้มีส่วนโหวตในขั้นตอนของกรรมการวินัย เมื่อผลสอบของกรรมการวินัยส่งมาถึงกรรมการบริหารพรรคนางสาวเบญจาได้ของดออกเสียงนะครับเพราะรู้ว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาร่วมในกรณีนี้ด้วย อย่างไรก็ตามครับ กรรมการบริหารที่เหลือก็ลงคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์และก็เห็นว่านายวุฒิพงษ์เนี่ยมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริง ประเด็นต่อมาครับ ต่อข้อถามที่ว่าแม้นางสาวเบญจาจะไม่ได้ร่วมโหวตแต่อาจจะมีการล็อบบี้คนอื่นๆเพื่อโหวตขับนายวุฒิพงษ์ออกจากพรรคใช่หรือไม่ ชัยธวัฒน์ชี้แจงอย่างนี้ครับบอกว่า นางสาวเบญจากับผู้ช่วยเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนบุคคลเลยนะครับ เพราะว่าพรรคเป็นคนเสนอชื่อผู้ช่วยสสให้นางสาวเบญจาตั้งโดยพรรคเห็นว่าเป็นคณะทำงานในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่แล้ว และเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนางสาวเบญจาก็นำรายชื่อออกจากการเป็นผู้ช่วยสสแล้วเพื่อไม่ให้เกิดอคติในการตรวจสอบ ประเด็นต่อมาครับนายชัยธวัฒน์เนี่ยบอกต่อไปว่าส่วนที่พรรคก้าวไกลต้องทำต่อไป คือการสอบสวนว่ามีการรับผลประโยชน์จริงหรือไม่ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ข้อเท็จจริงที่สสปราจีนบุรีเอามากล่าวหาเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเบญจาเลย เป็นเพียงแค่การกล่าวหาว่าเป็นบุคคลที่เป็นทีมงานของพรรคในจังหวัดปราจีนบุรีมีพฤติการที่เชื่อได้ว่ารับผลประโยชน์จากบ่อขยะทั้งสองกรณี จะต้องพิจารณาแยกกันนะครับเรื่องของการคุกคามทางเพศก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องทุจริตบ่อขยะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าหากว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหารับผลประโยชน์จากบ่อขยะจริงก็ไม่สามารถที่จะไปลบเรื่องการคุกคามทางเพศให้หายไปได้นะครับ ประเด็นต่อมาครับส่วนประเด็นที่กรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้แถลงกับสื่อนะครับว่าจะเชิญนายวุฒิพงษ์เข้าไปให้ข้อมูลเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ชัยธวัฒน์ตอบว่าอย่างนี้ครับก็ดีสิครับ ผมพร้อม อยากจะให้จริงจังสักทีหนึ่งเพราะว่าเครือข่ายผลประโยชน์ในการหากินกับบ่อขยะรวมถึงขยะ ในอุตสาหกรรมมลพิษต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลนะครับ และก็เกี่ยวข้องกับนักการเมืองบ้านใหญ่เต็มไปหมดเลยผมยินดีด้วยซ้ำไปถ้าหากว่ากรรมาธิการมาช่วยสอบสวนถ้าเกิดคนของพรรคก้าวไกลผิดจริงเนี่ยผมก็ยิ่งขอบคุณเลยนะครับ และก็ขอนะครับว่าอย่าหยุดแค่นั้นนะครับต้องสอบไปดูว่ามีนักการเมืองบ้านใหญ่ใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับบริษัทพวกนี้ แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ชาวปราจีนบุรีเขต2เลือกคนของพรรคก้าวไกล ผมต้องยอมรับนะครับว่าคุณแจ้เนี่ยเป็นสสคนหนึ่งที่ทำงานเรื่องมลพิษอย่างแข็งขันเลยแต่เราก็ต้องแยกออกจากกันแม้ว่าคุณแจ้จะต่อสู้อย่างเต็มที่เรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับชาวบ้าน แต่มันก็ไม่ได้ไปลบล้างอีกเรื่องหนึ่งจนส่วนที่กระทำผิดจะต้องไม่ถูกลงโทษผมมองว่าต้องแยกออกจากกันนะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่9ชัยธวัฒน์เนี่ยยังปฏิเสธว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ใช้วิธีการพวกมากลากไปตามที่แจ้กล่าวหาแต่อย่างใด ชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีของนายวุฒิพงศ์สสกับกรรมการบริหารพรรคเนี่ยพิจารณาจากข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นข้อยุติแล้วนะครับ ในการประชุมก่อนหน้านี้แม้ว่าสสในพรรคเนี่ยเห็นว่าทั้งสองคนมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศและผิดวินัยขั้นร้ายแรงของพรรคก็จริง เพียงแต่ว่ามีการพิจารณาว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมีข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันออกไป กรณีที่1เนี่ยชัดเจนครับว่าเขาใช้สถานะว่าที่สสรวมถึงสสในเวลาต่อมาในการกระทำผิด จึงเป็นเหตุให้สสได้เห็นว่าควรจะต้องลงโทษตามสัดส่วนของการกระทำผิด ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่10ส่วนที่สังคมตั้งคำถามว่าจะดำเนินคดีอาญาหรือไม่เนี่ย ชัยธวัฒน์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ผู้เสียหายทุกคนจะพร้อมตลอดเวลาในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ บางคนต้องการเวลา กว่าที่จะพร้อมเขาก็ต้องไปเล่าเรื่องซ้ำถูกกระทำชำเราซ้ำแต่เมื่อไหร่ที่ผู้เสียหายพร้อมซึ่งตอนนี้มีแล้วอย่างน้อยหนึ่งคน ที่มีความประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายพรรคก็เตรียมนัดผู้เชี่ยวชาญคดีการคุกคามทางเพศเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือด้วย ประเด็นต่อมาครับเมื่อถามว่า พรรคจะกู้ภาพลักษณ์ ได้อย่างไรชัยธวัฒน์ตอบว่าอย่างนี้ครับ เมื่อบุคคลในองค์กรมีปัญหาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องยืนยันคือต้องดำเนินการตรวจสอบแล้วก็มีการลงโทษกันอย่างตรงไปตรงมา ต้องไม่ปกปิดถ้าหากว่าผิดร้ายแรงก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดไปเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องทำให้สังคมเนี่ยเห็นไม่ใช่ว่าไปช่วยกันปกปิดเพราะกลัวองค์กรจะเสียชื่อเสียง นี่ไม่ใช่วัฒนธรรมของพรรคก้าวไกลนะครับแน่นอนแล้วครับว่ากระบวนการตรวจสอบต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ยจะต้องมีมาตรการในการป้องกันที่ชัดเจนมากกว่านี้รวมถึงจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะครับเมื่อมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเรื่องคุกคามทางเพศเราต้องตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ กรณีของคุณแจ้เนี่ยหากมีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามาจริงๆอาจจะผิดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ จิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับสรุปแจ้ กำลังดิ้นเฮือกสุดท้าย ด้วยการใช้เรื่องของการทุจริตขึ้นมาต่อสู้กัน แต่ชัยธวัฒน์ก็แก้ถูกจุดบอกว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันนะเว้ย คุกคามทางเพศเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งทุจริตมันก็อีกเรื่องหนึ่งไม่สามารถที่จะเอามาหักลบกลบหนี้กันได้และเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบทั้งสองเรื่อง ทางเดียวที่แจ้จะต้องทำอย่างไม่รีรอแล้วก็ไม่ลีลาเนี่ยนะครับ คือเอาพยานหลักฐานทั้งหมดที่บอกว่าขาดเพียงแค่สลิปการโอนเงินเท่านั้นเนี่ยเอามาแสดง อย่างเลวที่สุดก็คือการมอบให้กับกรรมาธิการอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ ไม่ต้องไปลีลาแล้วครับบอกว่ารอดูการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลก่อนไม่ต้องละครับ ถ้าเกิดคุณเอาจริงเอาจังกับการปราบโกง และการปกป้องชาวบ้านจากมลพิษแยก2เรื่องนี้ออกจากกันและพิสูจน์ให้กระจ่างทั้ง2เรื่องคือเรื่องการคุกคามทางเพศกับเรื่องของการรับผลประโยชน์ของนักการเมือง อย่าทำให้เป็นเพียงแค่เกมการเมืองเท่านั้นนะครับเพราะนั่นเนี่ยจะเป็นการฝังกลบศพการเมืองที่ชื่อว่าวุฒิพงษ์ทองเหลาซะมากกว่าอย่าลืมนะครับผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่เรียกกันว่ากองเชียร์เนี่ยคุณสู้พรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะสู้ได้เนี่ยมันคือความจริงยังไงล่ะครับ